พอรู้ว่าเป็นโรคแล้วมันก็เป็นโรคนั้นเบาหวานเป็นความดันเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยก็ไม่มีวันหายและยากมากที่จะหาย นาวาอากาศโทแพทย์หญิงอรวรรณ กิจเชวงกุลนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพองค์รวมด้านผิวหนังการชะลอวัยหมอจบวุฒิบัตรทางด้านผิวหนังแล้วก็เป็นคนแรกที่จบเลเซอร์จากฮาร์วาร์ดของเมืองไทยนะคะ
คลินิกของ Dr.Orawan มีมานานหรือยังครับ
หมอเปิดมาได้ปีนี้เข้าปีที่34แล้วค่ะเปิดมานานละ3ทศวรรษ
ส่วนใหญ่เนี่ยให้บริการด้านไหนบ้างครับ
หมอก็จะแบ่งการให้บริการเป็นเรื่องสุขภาพและความงามตั้งแต่การตรวจ check up ดูแลโรคที่คนมักจะเป็นกันนะคะเช่นพวกโรคเบาหวานความดันไปจนถึงมะเร็งเราก็จะมีเรื่องเลเซอร์มีนวัตกรรมในการดูแลผิวตอบโจทย์ปัญหาเรื่องผิวหนังและความงามเราก็ได้ Super Brand Award นะคะได้ Best Brand Image จากปารีส Super Brand จากอังกฤษจากททท. กินรี Award ตั้งแต่ปี 2009 จนปัจจุบันเราก็ได้รับเลือกให้เป็น Medical Showcase ของชาติ 40 รางวัลได้ค่ะ
การันตี 40 รางวัล
ค่ะ
ถ้าด้านสุขภาพเลยเนี่ยคุณหมอถนัดหรือว่าเก่งอะไรครับ
เราถนัดที่จะดูแลแบบการแพทย์องค์รวมหรือว่าเขาเรียกว่าการแพทย์บูรณาการสุขภาพของคนในปัจจุบันเนี่ยพอรู้ว่าเป็นโรคแล้วมันก็เป็นโรคนั้นแล้วไม่เคยหายกลายเป็นโรคประจำตัวเช่นบอกคุณเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยก็ไม่มีวันหายและยากมากที่จะหายก็หมอก็คิดว่ามันควรจะมีคำตอบที่ดีกว่านี้หมอเนี่ยค้นพบวิธีที่จะช่วยโรคยากๆที่หมอภูมิใจว่าหายได้นี่ก็คือโรคมะเร็ง แล้วก็มีโรคติดเชื้อซึ่งลามเป็นมะเร็งจากเชื้อที่ติดเนี่ยคนไข้มาด้วยเรื่องน้ำหนักลด 14 กิโลผอมไปมากเลยเพราะว่ากลืนไม่ได้เราก็ให้สูตรอาหารที่กินแล้วไปเพิ่มภูมิต้านทานนะคะทานไปได้1เดือนน้ำหนักขึ้นมา8 กิโลปรากฏว่าวันที่4คุณหมอส่องกล้องหาไม่เจอก้อนอะไรเลย
ชิ้นเนื้อหายภายใน 2 เดือน
ใช่
ถ้าเรื่องของความสวยความงามสิ่งที่คุณหมอที่นี่ถนัดและจัดให้กับคนที่มาหาได้คือเรื่องอะไรครับ
ค่าความสวยความงามเนี่ยมากที่สุดก็คือเรื่องใบหน้าแล้วก็เส้นผมปลูกผมได้โดยไม่ต้องผ่าตัดเวลาที่พูดถึงหัวล้านเนี่ยมันจะมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนาะก็ได้ผลทั้งคู่ค่ะเราช่วยให้คืนมาได้ค่ะอาหารแทนยาของเราแล้วก็การช่วยโดยบำรุงจากภายในนั้นเมื่อสุขภาพภายในดีรากผมก็กลับมามีชีวิต
คือการปลูกผมโดยไม่ผ่าตัด
ใช่ค่ะหมอจะผสมศาสตร์การแพทย์ทั้งแผนจีนตะวันตกเข้าด้วยกันแล้วก็เอาหลักการแพทย์แผนจีนมากระตุ้นทำให้ผมขึ้นเร็วมากคนไข้ทุกคนที่รักษากับเราเนี่ยไม่เกิน3คอร์สค่ะผมก็ขึ้นดกเลย
อยากจะมาหาคุณหมอเนี่ยนอกจากที่กรุงเทพแล้วเนี่ย Dr.Orawan คลินิกเนี่ยมีเปิดที่ไหนอีกบ้างครับ
ก็มีเปิดอีกที่คือที่ภูเก็ตมีเหมือนกันเลยแต่มีมากกว่าเพราะมีที่พัก
อ๋อ
เพราะที่นั่นเราตั้งใจว่าเรามีที่หนึ่งที่จะให้คนได้มาพักแล้วเราให้เราช่วยเป็นโค้ชเรื่องไลฟ์สไตล์ให้เขาเราก็ให้เขามาพักผ่อนให้สบายใจเป็นการแบบฝึก train เขาแล้วเขาไปใช้ชีวิตแบบนี้เองที่บ้านเขาก็จะได้สุขภาพที่ดีถาวร
ถ้าดูจากรายการของเรามามีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างไหมครับ
ก็จะมีโปรแกรมที่ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็ตรวจสภาพเส้นผมนะคะในราคาพิเศษที่ปกติ 5,000 จะอยู่ที่ 999 บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะก็สำหรับยุคนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนสู้นะคะเพราะว่าตราบใดที่เรามีลมหายใจเนี่ยเรายังมีความหวังที่จะ reverse aging ทำให้ชีวิตดีกว่าเดิมนะคะด้วยการแพทย์ศาสตร์การแพทย์ใหม่ๆพิสูจน์แล้วค่ะว่าช่วยได้ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้กลับมาเป็นคนที่มีสุขภาพดีมีพลังชีวิตแล้วก็อ่อนเยาว์นะคะยินดีให้มารับคำปรึกษาที่หมอนะคะเราจะดูแลให้ทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์ที่สุดค่ะสู้ๆค่ะ